สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Seiko 5 Sport Special Edition Resin Case Collection เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับ นับว่าเป็นคอลเลกชันล่าสุดจาก Seiko 5 Sport เลยนะครับ ที่มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ แล้วก็ปรับเปลี่ยนวัสดุในการใช้งานที่มันดูน่าสนใจมากๆนะครับ นั่นก็คือการนำเอาวัสดุอย่างเรซินเนี่ยมาทำเป็นตัวเรือนแล้วก็องค์ประกอบหลายๆอย่างของเรือนนี้นั่นเองนะ คือต้องเล่าอย่างนี้นะครับว่านาฬิการุ่นนี้เนี่ยจริงๆไม่ได้เป็นการเปิดตัวเป็นครั้งแรกอย่างแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ เพราะว่าในช่วงไม่นานมานี้นะครับทาง Seiko เองเนี่ยมีการทำตลาดเรือนนี้ที่ประเทศจีนแล้วนะ โดยก็จะเป็นรุ่นเรซินนี่แหละนะครับ แล้วก็ขายแค่ในจีนเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไม่มีการส่งมาขายนอกประเทศจีนเลยนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่ลองหาข้อมูลนาฬิการุ่นนี้นะในช่วงก่อนๆเนี่ยเราก็จะไม่เจอรายละเอียดเลยนะครับ ซึ่งผมเองอ่ะก็ไปค้นเจอโดยบังเอิญจากเว็บที่เขารวบรวมนาฬิกา Seiko นะว่าแบบมันมีรุ่นแบบนี้อยู่ ผมก็พยายามจะซื้อแบบเต็มที่เลยนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเท่มากอ่ะ แล้วก็มันเป็นอะไรที่มันแตกต่างกับ Seiko 5 Sport ในตลาดมากๆนะครับ ก็พยายามแล้วพยายามอีกนะครับ เข้าไปดูในเว็บต่างๆ นานา พยายามจะหาซื้อ ก็หาไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็สารภาพว่าถอดใจไปแล้วนะครับ คิดว่าแบบเออ ก็เสียดายที่จะไม่มีโอกาสได้ใช้นาฬิกาที่มันน่าสนใจแบบนี้ แต่แล้วนะครับก็จู่ๆเห็นโฆษณาทาง Seiko ประเทศไทย มีการทำตลาดนาฬิการุ่นนี้อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เห็นปั๊บก็แบบโอ้โหมาละนะครับ ช่วงเวลาของผมที่รอคอยมานาน จะได้รู้สักทีว่าเรือนเนี้ยมันเป็นยังไง แล้วก็มันน่าสนใจอย่างที่เราคิดไว้ไหมนะครับ วันนี้ก็เลยเลือกมาให้ดูกัน สอง สีนะครับ จริงๆ อันนี้คือสีหนึ่งแล้วก็อีกสีหนึ่งที่ผมได้มาเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้สีดำล้วน ซึ่งก็จะมีความแตกต่างกันไปประมาณหนึ่งเลย ซึ่งเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังกันทีละสีเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาเริ่มจากตัวเรือนสีขาวแบบนี้ก่อนนะครับ คือ Seiko 5 Sport Resin Case เนี่ยจะมีมาให้เลือก สอง เซตใหญ่ๆนะ เซตแรกเนี่ยคือเซตที่ตัวเรือนเนี่ยเป็นสีขาวๆแบบนี้นะครับ คือจะเป็น two-tone อะว่าง่ายๆ ซึ่งก็จะให้ความสว่างให้ความดูแบบเด่นขึ้นมาค่อนข้างจะชัดนะครับ กับอีกเซตหนึ่งที่ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นสีคล้ายๆกับตัวหน้าปัดนะครับ คือประมาณว่าถ้าเกิดเป็นหน้าปัดดำก็ตัวเรือนดำ ถ้าเป็นหน้าปัดน้ำเงินก็ตัวเรือนน้ำเงิน เปลี่ยนสีกันไป หน้าปัดเทาก็ตัวเรือนเทาอะไรประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยก็มีให้เลือก สอง แบบนะครับว่าเป็น two-tone สีตัดกัน หรือว่าเป็นสีแบบ monochrome สีแบบเป็นพื้นฐานเดียวกันนั่นเอง โดยที่ถ้าเกิดเรามาดูที่ตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ เราก็จะเห็นนะว่ามันก็เป็น Seiko 5 Sport ที่เอาจริงๆ โดยหน้าตาภาพรวมอ่ะมันก็มีความเหมือน Seiko 5 Sport ตัวปกติอยู่ คือถ้าเกิดเอาเรื่องดีไซน์เรื่องสัดส่วนต่างๆนานาเนี่ยมันก็ไม่ต่างมาก แต่สิ่งที่แบบเรารู้สึกได้เลยตอนที่เราจับขึ้นมานะครับ คือเรื่องของขนาดที่มันเล็กลงแบบมีนัยยะสำคัญเลย คือ Seiko 5 Sport ทั่วไปเนี่ยขนาด case size มันจะประมาณ สี่สิบสอง มิลนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ย case size มันจะเหลือประมาณ สามสิบเก้า มิลเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยพอเราจับมาปั๊บนะครับ เราจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ย มันดูแบบเป็นนาฬิกาที่มันเล็กลงมันจิ๋วลงประมาณหนึ่งอ่ะคือไม่ค่อยคุ้นตาเท่าไหร่เพราะว่าเวลาจับมาโดยส่วนมากเราจะคุ้นกับขนาดใหญ่ๆอ่ะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยผมจะมองว่า Seiko 5 Sport มันคือนาฬิกาแบบแนวๆกึ่งๆ oversize แล้วนะครับเหมาะกับคนข้อมือ หก นิ้ว หกจุดห้า นิ้วเป็นต้นไปจะใส่สวย แต่พอมาจับเรือนนี้เสร็จปั๊บเนี่ยผมกลับรู้สึกว่ามันเป็นนาฬิกาที่ไซส์มันพอดีกับคนข้อมือเล็กมากๆนะครับคือสัดส่วนมันกำลังเล็กลงตัวแล้วก็มันไม่ได้รู้สึกถึงความเล็กมากเกินไปขนาดที่ว่าผู้ชายจะแบบจับแล้วรู้สึกเขินๆดูเป็นนาฬิกาเด็กเป็นนาฬิกาผู้หญิงขนาดนั้นน่ะอันเนี้ยตัดเรื่องความรู้สึกนั้นไปได้ก่อนเลยนะครับอันนี้ยืนยันได้เลยว่าเป็นขนาดที่ผู้ชายยังใส่ได้นะยังไม่ได้ดูจิ๋วมากเกินไปส่วนรายละเอียดของตัวนาฬิกาเนี่ยมีจุดน่าสนใจหลายเรื่องนะครับอันดับแรกก่อนเลยนะครับให้เราดูด้านในหน้าปัดนะคือเราจะเห็นว่าตัว marker ต่างๆนานาของ Seiko 5 Sport รุ่นที่เป็น Resin Case เนี่ยมันจะมีความแบบไม่ได้นูนมากนะครับคือเราจะรู้สึกว่ามันแบนๆประมาณนึงอ่ะแล้วก็ตัว lume เนี่ยจะมีการเกลี่ยลงไปให้แบบมันมีความเรียบอ่ะอย่าง Seiko 5 Sport รุ่นที่เป็นเคส Stainless Steel ปกติเนี่ยตัว marker เนี่ยมันจะมีความนูนกว่านี้นะครับแล้วก็ lume เนี่ยเราจะจำได้ว่ามันจะพูนๆขึ้นมาเป็นเม็ดใหญ่ๆเลยนะครับเข้าที่มืดก็คือเรืองแสงอลังการแบบมากๆนะครับแต่อันเนี้ยเราจะเห็นได้เลยว่ามันมีความแบนมากขึ้นนะแต่ถ้าว่าเวลาเข้าที่มืดอ่ะก็ยังเรืองแสงได้ดีอยู่นะครับไม่ได้แบบลดความจ้าลดความสว่างลงไปมากเท่าไหร่นะยังเป็น lume ที่ดีอยู่นะยังไว้เนื้อเชื่อใจได้แล้วก็ตัวหน้าปัดของเรือนนี้สังเกตดูว่ามันจะมี texture ประมาณนึงด้วยนะครับไม่ได้เป็นหน้าปัดเรียบๆแบบที่หลายๆคนคิดนะมันจะมีความขรุขระแบบเนี้ยเพื่อนๆลองดูเวลามันสะท้อนแสงอ่ะมันจะมีแบบเป็น grain เล็กๆเหมือนอารมณ์เป็นยางมะตอยนะครับแต่ว่าบางเบามากนะมองไกลๆนี่มองแทบไม่เห็นเลยต้องมองใกล้ๆเท่านั้นถึงจะเห็น detail พวกนี้นะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดเรื่องหน้าปัดนะ lume ก็เป็นสีแบบออกแนวย้อนยุควินเทจวินเทจหน่อยซึ่งอันนี้ผมว่าดีมากเพราะว่ามันเข้ากับตัวสีเคสดีนะครับรายละเอียดหน้าปัดด้านในก็ประมาณนี้ส่วนถัดมาเนี่ยคือเรื่องของตัวกระจกนะครับตัวกระจกเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เซอร์ไพรส์มากเพราะว่าเป็นทรงโดมๆนะครับอย่างเงี้ยเพื่อนๆลองดูด้านข้างจะโค้งขึ้นมาแบบสวยเลยนะครับซึ่งวัสดุเนี่ยยังเป็น hardlex crystal อยู่นะแต่ว่าพอมีการให้ดีไซน์มาเป็นแบบนี้เนี่ยมันทำให้นาฬิกามันดูมีลูกเล่นมากๆอ่ะเวลาเราหมุนไปหมุนมาแบบนี้มันก็จะมีการสะท้อนแสงที่กระจกปกติมันให้ไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมว่ามันทำได้ดีนะแล้วก็ดูทำให้นาฬิกามันมีกิมมิคมากขึ้นอ่ะเวลามันเบี้ยวๆไปมาเวลาหมุนซ้ายหมุนขวาอย่างเงี้ยมันได้กลิ่นอายนาฬิกาวินเทจดีนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมเรือนนี้ผมว่าหน้าปัดมันยังดูแบบมีความผสมกันระหว่างความวินเทจกับความโมเดิร์นนะยังดูไม่ได้ย้อนยุคมากนะเพราะว่าโดยภาพรวมโดยวัสดุแล้วอ่ะมันจะได้กลิ่นอายของวัสดุสมัยใหม่อยู่เยอะเลยนะครับไม่ได้ดูแบบมีความเป็นนาฬิกายุคเก่าขนาดนั้นถึงแม้ว่าพยายามจะทำคู่สีให้มันดูเก่าก็ตามอ่ะแต่ก็ผมว่ายังดูแบบมีความร่วมสมัยได้อยู่สบายๆเลยการตัดแสงก็ถือว่าทำได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับอันนี้ถือว่าแอบเซอร์ไพรส์นิดนึงนะเพราะปกติกระจกทรงนี้จะตัดไม่ค่อยได้เลยนะครับอันนี้บางมุมเห็นแล้วแบบเออดูเคลียร์ดูใสเห็นหน้าปัดล้วนๆเลยกระจกหายไปเลยก็มีนะซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับหาได้ยากมากบนกระจกประมาณนี้เลยส่วนตัวขอบ bezel เนี่ยอันนี้จะเป็นแบบการหมุนฟรีเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เวลาใช้วัสดุเป็นแบบเรซินเคสแบบเนี้ยโดยส่วนมากนะจะไม่ค่อยมีการใช้พวกขอบที่แบบมันมีโครงสร้างเหล็กภายในที่มันจะทำให้แบบเกิดคลิกกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันมีแบบนั้นน่ะแล้วใช้ยาวๆอ่ะมันอาจจะเกิดความเสียหายต่อตัวเคสเรซินหรือว่าวัสดุอื่นๆได้ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นขอบที่หมุนได้ฟรีแบบลื่นๆแบบนี้เลย ซึ่งอันเนี้ยผมก็เชื่อว่าหลายๆคนน่ะอาจจะชอบมากกว่าด้วยซ้ำนะ คือคนที่ปกติแล้วไม่ค่อยได้ใช้งานขอบเลยนะครับ ไม่ว่าขอบจะให้มาแบบไหนแบบมีคลิกหรือว่าแบบหมุนฟรีเลยมันก็ไม่ต่างกันหรอกนะครับ มันก็เผลอๆแบบเนี้ยจะหมุนได้ง่ายกว่าด้วยซ้ำเวลามือไปโดนอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ต้องมาคอยหมุนย้อนให้มันครบหนึ่งรอบใหม่อะสมมุติว่ามือเผลอไปโดนจริงๆแล้วก็หมุนย้อนกลับมาให้มันตรงได้เลย หรือว่าเวลาจะหมุนใช้งานจับเวลาอะไรใดๆอ่ะ เช่นแบบพวกการจับเวลาต้มมาม่านะครับ จับเวลาอาหารเข้าไมโครเวฟอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถหมุนใช้งานได้อย่างโดยเร็วเลย ซึ่งถ้าเกิดใครที่ไม่ได้เอาเรือนนี้ไปใช้จับเวลาใต้น้ำเป็นจริงเป็นจังอยู่แล้วอ่ะ ก็น่าจะชื่นชอบการหมุนขอบแบบนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ลองดูนะว่าเพื่อนๆโอเคกับขอบประมาณแบบนี้ไหมนะครับ ส่วนวัสดุต่างๆของตัวเคสแล้วก็ตัวขอบเนี่ยก็เป็นเรซินนะ ซึ่งคำว่าเรซินเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะคุ้นเคยกับการที่ไปเห็นบนนาฬิกาที่มันมีความนิ่มๆประมาณหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยพอพูดถึงเรซินผมก็จะคิดภาพนะว่ามันต้องเป็นวัสดุที่เวลาเราไปบีบมันปั๊บอะมันน่าจะมีความยืดหยุ่นหรือว่ามีความแบบเด้งๆสู้มืออยู่บ้างใช่ไหมครับ เวลาพูดถึงเรซินอะไรประมาณนี้ แต่อันเนี้ยสังเกตดูนะครับว่าเป็นเรซินที่มันมีความแข็งประมาณหนึ่งนะ คือเวลาผมเอานิ้วเนี่ยกดตรงไปตรงเนี้ยนะครับ เวลาออกแรงบีบมากๆอ่ะ ผมจะรู้สึกได้ถึงความเคลื่อนไหวนิดนึงนะครับ เพื่อนๆลองจินตนาการเหมือนเป็นยางที่แข็งมากๆอ่ะ แข็งจนแบบเราไม่สามารถกดให้มันเปลี่ยนรูปได้อ่ะ แต่ว่าด้วยสัมผัสของนิ้วเราอ่ะ เรายังพอรู้สึกได้อยู่ว่าเฮ้ยมันมีการเหมือนแบบจมจมยุบยุบเข้าไปนิดเดียว คือแบบนิดเดียวจริงๆอ่ะ นิดขนาดที่ว่าตาเราจะไม่สังเกตได้นะครับ แต่ว่านิ้วเราอะรู้สึกได้นิดนึงว่าโอเค มันไม่ใช่วัสดุแบบเหล็กที่แบบมันต้านนิ้วเราอย่างเดียวเลย ไม่มีการขยับเลยอะ อันเนี้ยมันยังพอมีความรู้สึกสัมผัสได้นิดนึงอยู่บ้างนะครับ ดังนั้นวัสดุแบบนี้ก็เชื่อว่าเป็นเรซินที่ค่อนข้างจะแข็งแรง แล้วก็ใช้งานได้ดีในระยะยาวนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรซินมันอ่อนเกินไปเนี่ยมันอาจจะเกิดความบิดเบี้ยวหรือเกิดการหดหรือว่าเปลี่ยนสีสันอะไรแบบนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดมาแบบนิ่มมากอ่ะ แต่ถ้าเกิดแข็งเกินไปอ่ะบางทีผมก็แอบกลัวว่ามันจะเปราะหรือมันจะแตกนะครับ เวลาเราเอามางัดกับพวกที่จิ้มสปริงบาร์กำลังจะถอดสายหรือว่าไปกระแทกอะไรแรงๆอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดมันแข็งเกินมันก็มีความเสี่ยงประมาณนึง แต่พอมันเป็นวัสดุประมาณแบบนี้ผมรู้สึกว่าเวลามันตกกระแทกอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความสบายใจพอสมควรเลยที่แบบตัวเคสมันจะค่อนข้างอยู่รอดปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นวัสดุที่ค่อนข้างจะแปลกตาแล้วก็แอบ work เหมือนกันนะ แอบ work กว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ เพราะตอนแรกคิดว่ามันจะนิ่มกว่านี้ แต่ว่ามาแข็งๆแบบเนี้ยผมว่าโอเคเลย แล้วก็เพื่อนๆลองสังเกตดูตัวเรือนเขานะครับ มีการเก็บงานที่แบบเหมือนเป็นการเล่นเหลี่ยมมุมมาด้วยนะ คืออย่างเงี้ยตัวเคสอะเราจะเห็นว่ามันจะมีการหลบสันมาข้างๆแบบนี้ ไม่ใช่เป็นเคสที่แบบหล่อมาขอบมนๆซะทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ ถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันที่แบบมีการทำเหลี่ยมทำสันให้มันดูเป็นดีไซน์เหมือน Seiko 5 Sport รุ่นปกติประมาณนึงเลย ส่วนตัวสีเนี่ยอันนี้เป็นสี off-white นะไม่ใช่ขาวซะทีเดียวจะขาวแบบติดครีมครีมนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ครีมจัดขนาดเหมือนกับตัว lume นะครับแต่ยังถือว่าเป็นโทนที่แบบมีความขาวไม่สุดอะซึ่งผมว่าโอเคนะโอเคกว่าการที่แบบให้ขาวล้วนมานะครับอันเนี้ยระยะยาวอะเวลาแบบมันมีฝุ่นมาเกาะอะไรแบบเนี้ยสีพวกเนี้ยมันก็จะดูเก่ายากกว่านะครับลองนึกภาพถ้าเกิดเป็นขาวล้วนไปเลยนะเวลาใช้งานยาวๆยังไงมันก็ต้องแบบมีความสกปรกมีคราบหมองอยู่แล้ว มันก็จะดูแบบแปลกๆหน่อย แต่อันเนี้ยมันจะดูกลมกลืนดีนะครับผมว่าเรื่องของการใช้คู่สีขาวอะไรแบบนี้กับตัวเรือนแบบนี้ถือว่าทำได้โอเคนะ ส่วนตัวเครื่องของเรือนนี้เนี่ยผมแบบเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าให้เป็นเครื่อง automatic สี่ อาร์ สามสิบหก นะครับซึ่งเป็นเครื่องตัวเดียวกันกับเรือน สี่สิบสอง มิล ดังนั้นเนี่ยผมก็แบบเฮ้ยเขาแบบลดขนาดลงมาดื้อๆแล้วก็ยังใช้เครื่องเดิมได้อยู่เลยนะครับซึ่งก็ถือว่าเขาก็แบบไม่ได้ปรับสเปคอะไรให้มันลดลงนะครับยังใช้เครื่องเดียวกับตัวเรือนที่ราคาแบบเป็นหมื่นๆอยู่อะซึ่งอันนี้เป็นจุดที่ดีนะทำให้เราก็ได้มาตรฐานเดียวกันกับตัวเรือนปกตินะครับดังนั้นเนี่ยการสำรองพลังงานก็ทำได้ สี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับความคลาดเคลื่อนต่อวันเนี่ยก็มีลบสามสิบห้าถึงบวกสี่สิบห้าวิต่อวัน ส่วนเม็ดมะยมเนี่ยไม่ได้เป็น screw down crown นะสามารถหมุนขึ้นเนี่ยเพื่อขึ้นลานด้วยมือได้เลย ดึงมาทีนึงเนี่ยเป็นการหมุนขึ้นหมุนลงเพื่อตั้งช่องวันที่ด้านขวานะครับแล้วก็ดึงมาทีนึงเนี่ยเป็นการหมุนตั้งเวลาแบบนี้ ใช้งานเสร็จก็ snap กลับเข้าไปนะครับซึ่งอีกจุดหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจคือเรือนนี้ให้สเปคการกันน้ำมาเนี่ยสิบ บาร์นะครับหมายความว่านาฬิกาเรือนนี้มันยังพอเป็นนาฬิกาที่เอาไปดำน้ำได้นะครับไปดำดูปะการังน้ำตื้นเอาไปว่ายน้ำทำกิจกรรมทางน้ำจริงจังขับเจ็ตสกีอะไรแบบนี้เรือนนี้ยังไหวนะถือว่าเป็นสเปคการกันน้ำที่เซอร์ไพรส์ผมมากๆเลยนะครับกับการที่ฝาหลังมาเป็นแนวแบบนี้นะครับซึ่งฝาหลังก็ปิดทึบมาแบบนี้แหละนะครับไม่ได้โชว์เครื่องอะไรด้านในนะอันนี้ก็จริงๆแอบเสียดายเล็กน้อยแต่ก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเปิดโชว์เครื่องมามันต้องมีชิ้นส่วนกระจกมันต้องมีชิ้นส่วนนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมแล้วก็อาจจะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมันมีความหนักกว่านี้นะครับปิดมาแบบนี้แหละนะครับเพื่อสเปคการใช้งานระยะยาวเนี่ยผมว่าน่าจะดีกว่ามาดูขนาด case size กันบ้างนะครับวัดออกมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า เป๊ะเลยเป็นไซส์ที่ดีมากๆนะส่วนความหนาเนี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด มิลนะครับแล้วก็ lug to lug เนี่ยวัดออกมาก็เล็กแน่นอนตามภาษา case size นะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบหก มิลเท่านั้น ซึ่งความเจ๋งมันคืออะไรรู้ไหมครับ ความเจ๋งมันคือ lug to lug ของเรือนนี้มันดันไปเท่ากับขนาด lug to lug ของ Seiko ห้า Sport รุ่น สี่สิบสอง มิลเลยนะครับ อย่างอันเนี้ยเป็นรุ่น สี่สิบสอง มิลนะ ออกมา สี่สิบหก เหมือนกันนะครับ หมายความว่าเพื่อนๆที่ใส่ Seiko ห้า Sport สี่สิบสอง มิลแล้วโอเคอ่ะเพื่อนๆจะโอเคกับเรือนนี้เหมือนกัน เพราะว่า lug to lug เขามันใกล้เคียงกัน มันเล็กลงตรงแค่ตัวหน้าปัดเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเรื่อง fitting เรื่องความสวมใส่อ่ะ คือ Seiko ห้า Sport สี่สิบสอง มิลเนี่ยต้องบอกว่าคนข้อมือเล็กใส่ได้ง่ายอยู่แล้วนะครับ แต่เรือนนี้มันก็ยิ่งง่ายขึ้นมาอีก เพราะว่า lug to lug ก็เท่าเดิมนะครับ แล้วก็ขนาดหน้าปัดก็เล็กลงด้วยดูสมส่วนมากขึ้นสำหรับคนข้อมือเล็กมากขึ้น แต่แน่นอนสำหรับคนข้อมือใหญ่ เพื่อนๆก็จะสามารถใส่เรือนนี้ได้นะครับ ไม่มีปัญหาเลยประมาณนี้นะ เป็นไซส์ที่ผมว่าทำสัดส่วนมาได้ลงตัวมากเลยที่ยังคง lug to lug ที่แบบมีความเท่าเดิมเอาไว้แบบนี้นะครับ ส่วนความเบานี่ถือว่าเบามากนะ ออกมา ห้าสิบหก กรัม ผมจับครั้งแรกผมตกใจเหมือนกันนะ เพราะแบบไม่คิดว่า Seiko จะทำนาฬิกาได้เบาขนาดนี้นะครับ ดังนั้นการใส่ใช้งานในทุกๆวันเนี่ยถือว่าเป็นเรือนหนึ่งที่เอาออกบ้านได้สบายๆ มีความชิล มีความเบาข้อมือแน่นอนนะครับ ส่วนตัวสายเนี่ยให้มาเป็นสายสีดำที่มีความนิ่มๆเลยนะครับ คือดัดทรงโค้งง่ายมากๆนะครับ แล้วก็ texture เนี่ยเวลาลูบๆจะลื่นๆหน่อย แล้วตรงตัวต้นสายจะเล่นเป็นเส้นมาแบบนี้นะครับ ก็ทำให้มันโค้งงอได้ง่ายนะ ซึ่งตัวสายสังเกตดูว่าดีไซน์จะมาเรียบๆเลยนะครับ ไม่มี detail อะไรเลย ด้านบนก็ดู clean ๆดี ซึ่งผมว่าก็โอเคนะ คือแบบนาฬิกามันไม่ได้ใหญ่มากอะสายก็ไม่ได้มีพื้นที่ให้เล่น detail อะไรเยอะอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เหมาะสมดี ส่วนตัวรูเนี่ยเจาะมาให้เยอะมากเหมือนกันนะ อันนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์กว่าที่คิดนะครับ แล้วก็ตัวที่รัดสายเป็นยางแบบนี้ ฝั่งนี้ก็เป็น buckle ที่เป็น stainless steel นะครับ อันนี้ยังไม่ได้เป็นเรซินนะ ซึ่งผมว่าใช้งานได้ดีนะ อ่ะ มาลองขึ้นข้อกันเลย ข้อมือผม ห้าจุดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่ เซนนะ อยู่กับ Seiko 5 Sport Resin นะครับ ผมใส่รูที่ สอง จากสุดท้ายนะครับ แล้วก็ใส่แบบฟิตๆหน่อยนะครับ เพราะว่านาฬิกามันเบามาก ก็เลยใส่แบบรัดๆไปเลย ดังนั้นเนี่ยคนที่ข้อมือประมาณสัก ห้า นิ้วเนี่ยผมว่ายังใส่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเล็กกว่า ห้า นิ้วเนี่ยสายไม่พอแล้วนะ แต่ถ้าเกิดถามว่าใส่ได้ถึงข้อมือใหญ่ขนาดไหนนะครับ ผมบอกได้เลยว่าบวกไปอีกประมาณ สอง นิ้วเนี่ยก็ยังได้สบายๆนะครับ เป็น เจ็ดจุดห้า นิ้วก็ยังใส่ได้นะ ถือว่าเป็นนาฬิกาเล็กที่เผื่อสายมาเยอะเหมือนกันนะครับ อยู่บนข้อก็ประมาณนี้เลย เอาเรื่องแรกก่อนเรื่อง fitting ถือว่าดีมากๆนะครับ ขนาด case size สามสิบเก้า มิลกับคนข้อมือประมาณสัก ห้าจุดห้า นิ้วถึง หกจุดห้า นิ้วเนี่ย ผมว่าจะเป็นอะไรที่มัน perfect แล้วก็เหมาะแบบมากๆเลยนะครับ เพราะอย่างแรกเลยนะ เราจะเห็นว่าขนาดตัวหน้าปัดอ่ะมันไม่ได้มีความใหญ่หรือว่าดู oversize อะไรนะครับ คือการย่อส่วนให้มันเล็กลงเนี่ยมันก็มีผลจริงๆแหละช่วยทำให้นาฬิกาดูสมส่วนมากขึ้นนะครับ แต่ว่าสังเกตดูว่าตัว lug to lug อ่ะยังคงมีความยื่นแล้วก็กางออกมา จนแบบมีความฟิตพอดีกับข้อมือผมอยู่อ่ะ ดังนั้นผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่นาฬิกาสาวอ่ะ มันเป็นนาฬิกาที่แบบเหมาะกับผู้ชายจริงๆอ่ะ แต่ว่าแค่ย่อตัวหน้าปัดให้มันเล็กลงเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นใครที่เคยรู้สึกว่าขนาด สี่สิบสอง มิลของ Seiko ไฟว์ Sport ปกติเนี่ย มันอาจจะดู oversize เกินไป อยากจะให้มันเล็กลงหน่อย แต่ว่า fitting แบบเดิมดีแล้วนะครับ การใส่แบบเดิมมันสบายอยู่แล้ว อันนี้จะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ ส่วนเรื่องของวัสดุแล้วก็เรื่องของหน้าตาที่แบบหลายๆคนพอได้ยินว่า Seiko ทำนาฬิกาเรซินเชื่อได้เลยว่ามีส่วนหนึ่งที่แบบเฮ้ยเกิดคำถามนะว่าเออมันจะ work ไหมใส่แล้วแบบมันจะดูเป็นของเล่นไหมนะครับ เอาตามตรงเลยสำหรับผมนะ ผมเห็นครั้งแรกผมแอบคิดเหมือนกันว่าเฮ้ยวัสดุมันดูแบบเป็นพลาสติกจังเลยอ่ะมันดูเป็นนาฬิกามีความแฟชั่นออกแนวแบบไม่ได้จริงจังอะไรมากอ่ะแต่พอได้มาจับตัวจริงนะ ผมก็รู้สึกว่าความคิดเปลี่ยนไปเหมือนกันนะ คือโอเค มันยังคงเป็นนาฬิกาที่มันดูมีความเป็นแฟชั่น มีความโดดเด่นมากกว่านาฬิกา Seiko ทั่วไปอยู่แล้วนะครับไอการที่แบบให้เคสสีขาวๆแบบนี้อ่ะแต่ด้วยวัสดุเขาอะนะครับ เวลาเราจับดูปั๊บเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยมันเป็นนาฬิกาจริงจังนะ มันไม่ใช่นาฬิกาแบบเด้งๆนิ่มๆ เป็นนาฬิกาพลาสติกของเล่นอะไรแบบนั้นน่ะ คือมันเป็นนาฬิกาใส่ใช้งานจริงๆของผู้ใหญ่ได้เลยนะครับ แต่ว่า look and feel มันอะจะดูขี้เล่นมากขึ้น แล้วก็ดูแบบมีความวัยรุ่นมากขึ้นมากกว่านาฬิกา steel ขนาดใหญ่ๆที่มีความสะท้อนแสงความแวววาวแน่นอนอะเพราะว่าเรือนนี้สังเกตดูว่า มันแทบไม่มีส่วนสะท้อนแสงเลยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่นับกระจกที่มันชิ่งแสงรอบๆนะ เรียกว่าด้านทุกส่วนเลย ดูเป็นนาฬิกาที่มีเอกลักษณ์ไปอีกแบบหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งหลังจากที่ลองใช้งานมาพักใหญ่ๆแล้วเนี่ย ถ้าถามว่าตอนใส่รู้สึกแบบแปลกๆเขินๆไหม เอาจริงๆไม่ค่อยเขินไม่ค่อยรู้สึกแปลกอะไรนะ คือก็รู้สึกว่ามันคือ Seiko 5 Sport เรือนหนึ่งที่มีการเอาเคสไปทำสีมาอะไรแบบนั้นอะเรื่องหน้าตาก็จริงๆมันแล้วแต่ความชอบแต่ละคนอยู่ละ แต่สิ่งที่แบบผมต้องเชียร์เป็นพิเศษเลยคือเรื่องความเบานะครับ ปกติ Seiko 5 Sport เนี่ยจะเป็นนาฬิกาที่หนักประมาณหนึ่งนะ คือต้องข้อใหญ่ประมาณหนึ่งอะถึงจะใส่แล้วแบบรู้สึกชิลอะแต่อันเนี้ยพอมันเป็นเรซินอะห้าสิบกว่ากรัมอะคนข้อมือเล็กแบบผมนี่คือแบบโอ้โหสวรรค์ชัดๆเลยนะครับ คือแบบรู้สึกว่าผมสามารถใส่เรือนนี้แบบรัดๆอะแล้วก็ให้มันอยู่บนข้อมือผมได้ทั้งวัน แล้วก็บางทีผมลืมไปเลยด้วยซ้ำว่ามีนาฬิกาอยู่บนข้อนะครับ ก็เป็นการสวมใส่ที่แบบถ้าเกิดเอาเรื่อง feeling การเป็นนาฬิกา everyday watch เนี่ยอันเนี้ยตอบโจทย์มากๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมให้ดูอีกสีหนึ่งด้วยนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งเหมือนกันที่เวลาเพื่อนๆจะเลือกซื้อเนี่ยน่าจะต้องตัดสินใจประมาณหนึ่งเลย คือแน่นอนสีตัวเคสสีขาวแบบนี้มันก็จะมีความรู้สึกว่าโอเคเป็นนาฬิกาที่มันไม่ใช่ steel อ่ะมันเป็นนาฬิกาที่มีความแฟชั่น เป็นนาฬิกาวัยรุ่นมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดไปดูตัวสีดำนะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นเลยว่าตัวเคสตัวเรือนเขาอ่ะมันแอบดูเป็น steel ที่มีความเคลือบด้านมานะครับ เพราะว่า Seiko เองเนี่ยก็เคยออกนาฬิกาแนวสีดำล้วนแบบนี้มาเยอะ ดังนั้นพอมันเป็นเรซินดำอ่ะมันจะดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่จากระยะไกลว่าเฮ้ยมันเป็นเรซินนะครับ เวลาใส่เนี่ยบางทีอาจจะรู้สึกว่าเหมือนกับนาฬิกา steel เคลือบดำด้านมาเป็นนาฬิกา Seiko 5 Sport ปกติทั่วไปเลยก็ได้นะ ซึ่งเดี๋ยวผมลองใส่ขึ้นข้อให้ดูด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวลองใส่รูที่สามนะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยมีจุดหนึ่งที่สังเกตไว้ก่อนนะครับ คือ buckle เนี่ยให้มันเป็นสีเงินนะ จริงๆ น่าจะให้มันเป็นสีดำซะหน่อยนะ จะได้เข้ากับตัวเรือนนะครับ เนี่ยรุ่นสีดำนะครับ อยู่บนข้อออกมาประมาณแบบนี้เลย ซึ่งผมว่าโอ้โห feeling มันเปลี่ยนไปจากตัวเรือนสีขาวพอสมควรนะครับ อันเนี้ยเวลามองไกลๆอย่างเงี้ย เพื่อนๆจะไม่รู้สึกแล้วว่ามันเป็นนาฬิกาเรซินอ่ะ จะมองว่ามันเป็น steel เคลือบดำได้ไม่ยากเลยนะ ดังนั้นเนี่ยก็แนะนำง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเกิดใครที่กำลังจะเล็งรุ่นนี้อยู่นะ แล้วก็เลือกไม่ถูกนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยยังรู้สึกว่าอยากคงความเป็นนาฬิกาปกติอยู่ แต่อยากได้ความเบาความเป็นวัสดุเรซิน ผมแนะนำพวก monochrome นะครับ มันจะดูแบบเนียนตาดูสีสันเนี่ยไปด้วยกันได้ดีทั้งตัวเรือนเลยอ่ะ คือสวยทุกสีเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเอาแบบสีที่มันดูมีความเป็นนาฬิกาธรรมชาติที่สุด ก็ต้องเป็นสีดำนี่แหละ เพราะว่าเป็นสีที่ดูเนียนเป็น stainless steel เคลือบดำที่สุดนะครับ พวกสีอื่นๆเนี่ยมันอาจจะยังดูแบบไม่ค่อยพบเจอได้ทั่วไปมากเท่าไหร่ ถ้าเกิดอยากได้ความเด่นๆหน่อยความแตกต่างหน่อยก็ซื้อได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเอา safe safe ยังไงสีดำก็น่าจะ safe สุดอยู่ละ ส่วนตัวที่เป็นเรือนขาวเนี่ย อันนี้ก็สำหรับคนที่เริ่มเบื่อๆนาฬิกาสีพื้นๆทั่วไปละนะครับ อยากจะได้กิมมิคสีสันที่มันดูแตกต่างมากกว่าเดิม อยากจะได้อะไรที่แบบมันมีความโดดเด่น แล้วก็อยากจะเติมความสนุกให้กับข้อมือ พวกโทนแบบนี้มันก็จะช่วยเรื่องจุดนี้ได้นะครับ ใส่แล้วแบบดูข้อมือเด่น ดูสว่าง ดูแปลกตามากๆเลย ซึ่งสุดท้ายก็ต้องแล้วแต่เพื่อนๆแล้วล่ะนะครับว่าเพื่อนๆชอบแนวไหนนะครับ อยากจะได้ feeling ประมาณยังไงก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ ส่วนราคาของเรือนนี้เนี่ยอยู่ที่เรือนละ เก้าพัน บาทนะครับ เท่ากันทุกสีเลยนะ แล้วก็ผมได้ข้อมูลมาว่าเรือนนี้มันจะเข้ามาแบบเป็น Special Edition นะครับ ดังนั้นหมายความว่ามันก็จะมีการผลิตมาจำนวนหนึ่งอะแต่ว่าไม่ได้แบบเป็น Limited Run Number อะไรแบบนี้นะ แต่ในจังหวะที่แบบมันขายหมดอะมันก็จะหาซื้อไม่ได้แล้วอะเหมือนกับพวกตัว Save the Ocean ในอดีต หรือว่าหลาย ๆ ตัวที่ทำมาเป็น Special Edition นะครับ คือก็ออกมาเยอะแหละ แต่ว่าจังหวะที่มันหมดแล้วเนี่ยมันก็หมดเลยนะ มันก็ไม่กลับมาทำอีกอะไรประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นก็แอบจะต้องรีบซื้อนิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้เป็นคอลเลกชันถาวรที่อยู่ยาวๆนะ ถือว่าเป็นรุ่นพิเศษที่ทำออกมาเนี่ยให้สำหรับคนที่เบื่อๆแบบเดิมอ่ะได้ซื้อเก็บซื้อใช้งานกันนะครับ โดยเราสามารถซื้อได้ที่ Seiko Boutique ที่เซ็นทรัลพระรามเก้านะครับ หรือว่าจะเป็น Seiko Boutique Thailand dot com ก็ได้นะครับ เว็บออนไลน์ก็มีนะ หรือจะเป็นตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ เคาน์เตอร์ Seiko ในห้างชั้นนำก็หาซื้อได้เหมือนกันนะครับ ยังไงใครที่สนใจก็ลองไปดูกันได้เลยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ